สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมขลุ่ยท่ามกลางธรรมชาติอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมมานั่ง ทำคลิปอยู่กลางลำห้วยนะครับในหมู่บ้านไม่ห่างจากบ้านผมสักเท่าไหร่นะครับบรรยากาศ ชื่นใจมากนะครับทั้งอากาศแล้วก็เสียงน้ำนะครับทุกท่านได้ยินเสียงน้ำไหมครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีขลุ่ยไม้ลวดลายสวยๆไม้มงคลไม้หายากไม้สะสมมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ประมาณสักห้าเหลานะครับ แต่ว่ามีเจ้าของแล้วก็มีนะครับไม่มีก็มีนะครับ สำหรับเรานี้ก็เคยทำรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันไปแล้ว สองสาม คลิปนะครับเรานี้เป็นไม้ นาคบุตรนะครับหรือว่าไม้บุญนาค หรือไม้สารพีป่านะครับซึ่งลวดลายของเขาจะสวยงามนะครับสวยงามมาก ดูนะครับ ไม้ที่มีลายเสี้ยนค่อนข้างสวยงามนะครับ เลี่ยมด้วยไม้งาช้างนะครับหัวหนึ่งชั้น ท้ายสองชั้นนะครับ ส่วนการเลี่ยมเนี่ยเราจะเลี่ยมไว้ ปอกเลี่ยมหนาค่อนข้างหนาเพื่อป้องกันการแตกรานนะครับเป็นงานละเอียดครับงานละเอียด เสียงสากลคีย์ B flat นะครับอันนี้หนึ่งเรานะ ผมเก็บก่อนป้องกันเซฟ มันจะเป็นรอยเป็นเป็นหินนะครับ เราต่อไปนะครับ วันนี้พามาให้ ชมเฉยๆนะ นะครับตัวนี้เป็นมะลิดมีเจ้าของแล้วนะครับขลุ่ยไม้มะลิดเลี่ยมไม้งาช้างเหมือนกันนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูลวดลายใกล้ๆนะครับ ลวดลายเขาสวยงามมากนะครับ ตัวนี้หนักนะครับหนักน้ำหนักดีนะครับ เป็นไม้สะสมอีกชนิดหนึ่งของนักเป่าขลุ่ยนะครับที่ตามหากันนะครับไม้คัดเกรดนะครับตัวนี้เสียงสากลคีย์ B flat เช่นกันนะครับ ดูความละเอียดของ ของปากดากปากเป่านะครับมีความเกลี้ยง นะครับไม่สากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเราต่อไปนะครับ เราก็จะไปกันไวหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้พามาให้ชมตัวนี้เป็นชิงชัน มีเจ้าของแล้วนะครับ ชิงชัน เสียงสากลคีย์ B flat นะครับทำแบบไม่เลี่ยมนะครับไม้คัดเกรด งานละเอียดครับ งานละเอียดนะครับเกลี้ยงเกลานะครับสวยงามนะครับ นี่ เป็นไม้แก่นล้วนนะครับ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามมาได้เลยนะว่าอยากได้เรานี้เสียงนี้คีย์นี้นะครับ สอบถามมาได้เลยเดี๋ยวผมให้คำแนะนำนะครับ ต่อไปก็จะมีตัวนี้อยู่อีกสองเราเป็นคุยลิบครับคุยลิบไทย เราเล็กๆท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ เป็นไม้สาทรนะครับลวดลายสวยงาม นะครับไม้สาทร ทุกเราก็จะมีผู้มีถุงแถมให้นะครับ คุยลิบเนี่ยจะเป็น คุยที่ใช้เป่ากับดนตรีไทยแต่ว่าเราเทียบเสียง ลองเทียบเสียงดูก็จะมีความใกล้เคียงกับคุยคีย์ E flat นะครับปิดหมดก็จะเป็น E flat นะครับถ้าตำแหน่งโดก็จะเป็น B flat นะครับ เขา move โดย้ายโดมาอยู่ตรงนี้นะครับคุยลิบ มีรูนิ้วค้ำเหมือนกัน เนี่ยครับนี่อีกเราหนึ่งมีสองเราลวดลายสวยงามมากนะครับ ตัวนี้งานขัดด้านนะงานขัดด้านโชว์ลายไม้ นะครับ ผมใช้เป่าเพลง เพลงอะไรนะจำไม่ได้แล้วของสอนเพชรสอนสุพรรณอุ้มลูกตามเมียนะครับก็เข้ากับดนตรีได้ดีอยู่นะ ดีอยู่ครับ ก็ทั้งหมดก็มีอยู่ห้าเราที่มาให้ท่านได้ชมเฉยๆแต่ทั้งหมดเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับยกเว้นขุยไม้ชิงชันที่ไม่ได้เลี่ยมเดี๋ยวสักครู่ก็จะทำคลิปรีวิวตรงนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามคุยผมมาได้เลยตอนนี้ก็เต็มรูปแบบครับทั้ง พี วี ซี ทั้งขุยไม้นะครับทั้งขุยล้านนาเดิมล้านนาร่วมสมัยทั้งขุยไทยขุยไทยร่วมสมัยนะครับสอบถามมาได้เลยจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสวัสดีครับ